นี่จ้ะตัวหนึ่งจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะ เอาต้อย ให้ตาเป็นผู้ซอยเนาะจ้ะ
งานมาตัวไหนงานบ่
เห็นนี่บ่จ้ะพี่น้อง
ฮะตกแล้ว
นี่จ้ะ ใส่โต๊ะลงใส่
ตกลงใส่ใบมันบ่ ใส่ดูไป
ไม่จ้ะนี่
ต่อยแห้งพอมันตก
เป็นจีโน่นมนจ้ะพี่น้อง มันบ่ค่อยมีปานใดฝนบ่ตกเพิ่นบ่ค่อยลงแต่ในป่าเมืองมองหิมพานต์ เห็นบ่จ้ะเนี่ย ว่าสิได้ปนบ่เนาะจ้ะพี่น้อง ต้อยก็บ่ถือเห็นบ่จ้ะ
น้องก่อน
ตกลง ให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวยายสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะนี่นี่นี่เห็นบ่จ้ะนี่นี่นี่ นี่สองตัวเก็บจับซะ หาตามมองมองหิมพานต์จ้ะ
นี่เราพี่น้องเนี่ย
เห็นบ่จ้ะเนี่ย หากินยากจ้ะพี่น้อง ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นจีโน่นมูลเนาะจ้ะ เห็นบ่ล่ะ โอ้ย
บ่เห็นเลย
ตาย
ได้ล่ะ
ใช่แล้วหันเนี่ยมันหนีละทีละนี่ หันเดียวเห็นอยู่
อันอยู่ปลายตัวนี้บ่มันอยู่ประมาณนี้นี่
โอ้ยบ่เห็นจ้ะพี่น้องตกบินหนีละบ่ หันเห็นอยู่นี่นี่นี่
ตกขึ้น
อ่ะ เป็นจีโน่นมนเด้อจ้ะ เบื้องตอยจ้ะพี่น้อง ไต่ต้นมะม่วงหิมพานต์เนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง นี่เมื่อยายสิจับไปเบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ย ตกลงเสียแล้วบัดนี้ จับบ่ได้ซ้ำจ้ะพี่น้องบ่ซอยว่าสิจับให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ตกลงใส่บุ เห็นบ่จ้ะตัวหนึ่งอุ้ยสอกหลีขนาดจ้ะพี่น้อง กลมย่างลบไปลบมาบ่เห็นเพิ่นเนาะจ้ะ ให้ตาไปซอยเอามันอยู่ทางไหนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สองตัวจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะเพิ่นบินเดี๋ยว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 ตัวหนึ่งจ้ะมันบินลงเนาะถือไฟจ้ะพี่เนาะ
ถ่ายมาเลยถ่ายมาเลย
ฮะ
ถ่ายมาเลย
เห็นบ่
เห็นไหม
คนซอยจ้ะพี่เนาะอะ
มันเป็นเหมือนกัน
เอาซอยที่ล่ะ
มันเทิงตัวนึง
หากินก็คืนได้จ้ะพี่น้อง มันเป็นกระแดด
ตัวนึงอยู่นั่นนี่
นี่จ้ะ โอ้ ตกลงสาย เห็นปะ อ่ะ
มัน
นี่จ้ะพี่น้องได้เลยสี่ตัวจับเอาโอ้โอ้โอ้ เห็นบ่จ้ะ <coughs> มองคักลีเด้อพี่น้อง
ตัวมันคือกันกับดอกม่วง
ปวดตาปวดสุกๆปวดเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ นั่นดิ แน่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 สู้นี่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 เห็นอยู่บ่
นี่
บ่ตัวเทิงนั่น
นี่
เออ
อ้าวตัวนี้ว่า
โอ้ย เจ๊สิบ่เห็นหอแมงจีดูบาดนี่ ป้านับกันกระเทียงกันจ้ะพี่น้อง
โอ้ ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
อ่ะ
ว่าจะต่อยเอาตัวนั้นล่ะ ไม่ว่ามันขึ้นไปทุ่ง
ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไม่ไปใจเนี่ย ไปจีโน่นมน ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย อยู่ในต้นมองมองเห็นบ่ผ่านเด้อ ต่อยรถ ให้ตาเป็นต่อยนะจ้ะยายเห็นสองตัว นี่จ้ะ บ่ใจนี่ ตัวเถิง อีตัวหนึ่งเถิงเลย เห็นอยู่บ่ ผู้ซอยก็บ่เห็นหึงพี่น้องเอ้ย บ่เห็นแมงกิโนนบาดนี้ นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่นี่นี่ เห็นอยู่บ่ นั่นดิ โอ้ยไปบัดนี้ละ นั่นดิ มามาก็บ่เห็น มีสำนีละจ้ะพี่น้องตัวละโตสองโต นี่แหละ
โอ้ จับมัน
จ้ะพี่น้อง ตัวหนึ่ง คอยมีอะ นี่สองสามตัว ต่อยแม่ นี่ตัวหนึ่ง ในตัวใส่สีจับต่อยถึงๆก่อนพวก ตัวหนึ่งนะ มาช้อยโหลดช้อยโหลดนี่อะขัดเข้าไปมันหก น่ะน่ะ
บินมาใส่น้องพี่น้อง บินมาหาหมู
นั่น เดนั่นเดตายเลย นั่นเดตาแดงๆอยู่นะ นั่น นั่น นี่บอกเอาพี่น้องเอ้ย พูดพูดพูด พูด ผู้ซอยก็บ่เห็นหอดแม่งกินโน่น
นี่บ่
นั่นแหละ พูดพูด นั่นเด้ เห็นบ่ล่ะนะ เห็นอยู่บ่ ฮะ พูดเถิงๆพูด พูด สองตัวนะเห็นบ่นะ โอ้ยโอ้ยตัวสีลงละ นั่นลงแล้ว จับเสือคอยบ่ นั่นตัวหนึ่งสูงๆพูดเทิงบ่ เห็นบ่
บ่บ่
เอาต่อยแม่ ใช่ละเต้ เอาบ่บ่บ่บอกไปเห็นบ่อะ ใช่ละเรียวเห็นหันตัวหนึ่ง เอ้าตกนี้แล้วบ่ คือสิออกนี้ไว้แท้ เบิ่งในกกดวนว่ายายเลี้ยวเห็นตัวหนึ่งผัดว่าสิจับ เปิดกล่องขึ้นก็บ่เห็นจำจ้ะพี่น้อง ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง จะโน่นโน่นเนาะจ้ะ งานจ้ะพี่น้องปองปายจ้า ไปกับตาจ้ะมื้อนี้สองคนจ้ะ มันพอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้ะหาคลิปกลางคืนจ้ะมื้อนี้ ทีนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะจ้ะเยอะเอ็มพอเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า